โอ้ไม่จะตาย
โอ้โอ้ เป็นอะไรเฌอแตมโอ้โหต้องคานขึ้นขนาดนี้เลยเหรอลูกฮะ
ใช่ค่ะเพราะที่นี่คือลานสเก็ตบอร์ดสุดใหญ่
โอ้ ลานใหญ่มากอ่ะดูสิโห เป็นลานปั๊มสเก็ตไง
ปั๊มสเก็ต
จริงจังไหมวันนี้
จริงจัง
ไป
ครึ่งครึ่งกลางกลาง
ครึ่งกลางกลาง
พี่ร้อยแก้วจะไม่กล้า
ลงนี้เลยได้ไหมลูกวิวไปนู่นเลยอ่ะพ่อว่าให้พี่เข้ามาสอนดีกว่า
มีสนามง่ายๆป่ะเนี่ย
มันห่างไกลจากฝีมือเฌอแตมไปมากเลยนะเฌอแตมสไลด์ลงมาตรงนี้ได้ไหม
เพียงคนสไลเดอร์ตรงนี้ดีไหม
ตรงนั้นมันชันไปลูกมาตรงนี้ได้ไหม
พี่จะสไลด์
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นดิ
ไป
<laughs> ตูดแตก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  นี่น้องมาหัดขับสไลเดอร์เฌอแตม เก่งน้องเก่ง มาเฌอแตมดีกว่ามาเฌอแตมมาลองทำเซอร์ไพรส์พ่อหน่อยซิตรงนี้ได้ไหม
สไลด์ลงไปเลย
เซอร์ไพรส์ได้ไหมปืดลงมาเนี่ย ร้อยแก้วไหวไหมอันเนี้ย
หนูเคยลงสูงอยู่นิดนึง
ฮะ
ใส่แก้ว ตามลง
เฮ้ย ไม่ใช่
พ่อจับมือจำได้ปะ
เอาไป
เย้
โอ้ยทำไมถอยหลังอ่ะ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความฉัน ความ
ความพยายามอยู่ที่นั่น
พยายามอยู่ที่นั่น
ทำไมหนึ่งสองโค้งไปทางนู้นสินี่มันออกนอกสนามแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ยไปแล้ว
เดี๋ยวไปไหน ไอ้มันอยู่
เฌอแตมเนี่ย เขาสไลด์โค้งๆมาเนี่ยวื้อวื้อวื้อแล้วเขาก็มาตีโค้งนี่วื้อ โหแล้วเขาไปทางนี้ต่อ
อ่ะเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
เอาไปแล้ว
เอาเลี้ยวด้วย
ฟิวโอ้โหเป็นไงล่ะนี่พี่เขาไปแล้วเฌอแตมปั๊มสเก็ตอ่ะ มันต้องอาศัยอ้าวสวัสดีครับ
ล้ม
จับกบได้กี่ตัวครับตรงนี้ <laughs> ปั๊มสเก็ตอะลูกมันต้องย่อยืดย่อยืดจำได้ป่ะ
ย่อยืดย่อย
เฮ้ยนี่ไง น้องก็ไปแล้วพี่เขาไปแล้วเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้พี่เขาที่มันล้มอยู่ตรงเนี้ยซิ่งไปแล้ว นี่เรามีพี่มาคอยดูแลและคอยฝึกสอนพี่อะไรนะครับ
นิกครับนิก
พี่นิกนะครับตรงนี้เขาก็จะมี
ครับผม
track ไว้สำหรับซ้อมนี่ตรงนี้
ครั้งแรก ยังไม่ต้องอะไรเลยเราย่อลงไปก่อน พยายามยืนให้ขนานนะครับ ย่อลงไป
ไปแล้วพี่เขาไปแล้ว เนี่ย ย่อยืดย่อยืดอ่ะร้อยแก้วทำได้อยู่แล้วอ่ะเฌอแตมรู้จักเปล่าย่อยืดย่อยืดอ่ะ ย่อยืดย่อยืด
ตามองไปข้างหน้า ย่อตัวลง ย่อตัวลงต่ำทิ้งน้ำหนักขาหน้าไว้ ยืดขึ้น ย่อลง ยืดขึ้น ย่อลง
พี่ร้อยแก้วไปแล้วลูก
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ง่ายขนาดนั้นแหละแค่ย่อยืดย่อยืดแล้วมันก็จะไปของมันเองอ่ะมา
วางนี้เลยเท้า
นี่บอร์ด บอร์ดเฌอแตมนี่เพิ่งออกงานเลยนะตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยลายสวยมากเลยเนี่ยฮะเพิ่งจะมาใช้งานจริงๆจังๆ
วันนี้เธอจะไม่ได้สวยอย่างที่ทุกวันเธอเป็นแล้วล่ะ
<laughs> วันนี้ต้องมีร่องรอยแล้วใช่ไหม
โอเคยืนให้กว้างไว้ กดน้ำหนักขาหน้าขานี้นะยืนให้ขนาดในขาหลังลูกยืนให้ขนาดในขาหลัง บิด
<laughs> พี่
ปลายเท้ามาปุ๊บโอเค ตามองไปข้างหน้า
ตามองไปข้างหน้า
ตอนลงเราย่อลงนั่งลงไปกดน้ำหนักขานี้ตอนขึ้นเรายืดขึ้น
เออ เออ
ยืดขึ้นคือยืนขึ้น
เออ
ย่อตัวก็คือย่อลงไปอย่างนี้ยืด
เออ เออ
ย่อโอเค
เดี๋ยว จะกลัวเยอะ
เอ
ย่อไว้ย่อไว้ย่อไว้
อย่อไว้ย่อไว้ย่อ ไปแล้วครับไปแล้วครับอ๋อ
ย่อ
เลี้ยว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 มอง
ต้องมองไปทางที่เราจะไปด้วยลูก
มองเฌอแตมเฌอแตมอยากจะไปทางไหนเฌอแตมชี้มือไป เออไป
ย่อ
เอ้ย
หัวใจแทบวาย
หัวใจแทบวายเลย <laughs> มองไปข้างหน้าแล้วเฌอแตมจะไปทางไหนอ่ะเฌอแตมก็โยกตัวไปตามนั้นเข้าใจป่ะ
อือฮึ
ย่อ
ครั้งแรกดูก่อนว่ามันมีแผลแล้ว
เอออีก มียัง
ดูได้ดูให้หน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย มันต้องผ่านสงครามอ่ะมันต้องมีร่องรอย
อยู่บนบอร์ดตลอดถ้าจะกระโดดกระโดดออกสองขา อย่าทิ้งบอร์ดอย่ากระโดดออก กดขาหน้าไว้ย่อ ตอนลงเลยย่อลงตาเรามองไปทางที่เราไปเมื่อกี้พอเราบิดปุ๊บมันก็จะออกขย่าไปเลยเพราะฉะนั้นเรา
เฌอแตมจะไปทางไหนเฌอแตมมองไปทางนั้นนะลูก
ย่อ ไหลตรงๆย่อลง
ย่อ ย่อยืด
ยืดขึ้น ย่อลง
ย่อ
ยืดขึ้นตามองทางไปลูกย่อยืด
ยืด ตามองไปทางนู้นอยากไปทางนู้นไปทางนู้น
ย่อ
ย่อยืด
ยืดกดขาหน้าไว้กดขาหน้าไว้
กดขันหน้าไว้
กดขาหน้าไว้อย่าถอนอย่าถอน
โอ๊ยโอ๊ย
ตอนนี้เราเป็นยังไงเราเอนตัวมาอย่างเงี้ย มันก็จะล้มถูกไหม ย่อไปข้างหน้ากดน้ำหนักไปข้างหน้ากดน้ำหนักไปข้างหน้าโอเค ย่อกดขาหน้าไว้อย่าย้อนข้างหลังอย่าย้อนข้างหลังกดขาหน้าไว้กดขาหน้าไว้
ยืด ย่อ
ไม่อยากตรงนี้เลย
บินลายไป
จะมา
เรามาแรง
มองมองมองจะไปทางไหนมอง
อย่า
<laughs>
พี่พิมพ์หนักมาก
ลบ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  พี่ลอยแก้วไปหลายรอบแล้วเฌอแตม ไหวไหมเนี่ย เฌอแตมอะ
ใครเข้ามาก่อนต้องปล่อยเข้าไป
safety พร้อมทั้งหัว ทั้งศอก
ลาย
ทั้งหัวเข่า
เดี๋ยววันนี้จะฟันหลุด
<laughs> ฟันหลุดเพราะอะไรมันโยกอยู่ใช่ไหม
โอ้ยหาความรักความเมตตา
มองข้างหน้ามองทางที่เราจะไป
น่าจะมองเยอะเกินไปไหมเนี่ย
ย่อ ทิ้งน้ำหนักไปข้างหน้าย่อ
ทิ้ง
ยืด ย่อ ยืด ย่อ ยืดกดขาหน้าไว้ย่อมองทางที่เราไปย่อ อย่าถอนมาข้างหลัง น้ำหนักตอนนี้น้ำหนักเราไปข้างหลังตลอดพยายามน้ำหนักมาข้างหน้า
สมาธิเพล
จำไว้จำไว้
น้ำหนักอยู่ที่ขาหน้า
อย่าถอนไปพอถอนแล้วเกิดอะไรขึ้นล้ม อยากล้ม
มาแล้วพี่ลอยแก้วมาอีกแล้ว
น้ำหนักไว้ขาหน้า
พี่ลอยแก้วไปอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่ทำให้ยังไม่มีสมา
อย่าแข็งขา
เออย่อยืดย่อยืดย่อยืดโอ้ยโดดอีกแล้วโอ้โหพักให้น้ำเลยเหรอเฌอแตม
ถีบขาหลัง
เป็นไงวันนี้
ยืดถีบขาหลัง
สุดยอดเลยไหม
เล่าให้แม่ฟังซิเป็นไง
ย่อ
ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยมเลยเหรอ
ยอดเยี่ยม โอ้ยดูพี่ลอยแก้วตีโค้งมาอย่างสวยงามแล้วอ่ะโอ้โห
โห
โอ้
เฮ้ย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 
โห
เฮ้ย เฮ้ยเก่งมากเก่งมาก
พี่ลอยแก้วครบรอบแล้ว
แล้วเฌอแตมได้ถึงไหนเมื่อกี้นี้
ได้ถึงไหนแล้ว
ไหนลุกขึ้นมาเล่าให้แม่ฟัง
ได้ครึ่งลูก
ครึ่งลูกเหรอ
ได้ครึ่งรอบครึ่งรอบ
ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่ที่ Pumptrack SlideAway ปทุมธานี
ใช่ค่ะ
สนามดีมากเลยมาถึงกรีกราสนามคืนน่าเล่นมาก
และลมเย็นด้วย ลมเย็นด้วย
อากาศดีเนาะแล้วก็มีร้านกาแฟให้นั่งกินกันด้วยดีๆแม่ชอบนะคะ
มีไอติมด้วย
อ่ะมีไอติมไปเองได้ไหมตรงนี้ได้ไปเองยัง
ไม่ได้ยังจะไม่ได้ไปเลยฉันไปตรงนู้น
อ่ะไปไปกัน
แป๊บนึง
เฌอแตมก้มหน้านะ
ไปไหน
ไป ก้มหน้าก้มหน้าก้มหน้า
ก้มหน้า
ก้มหน้ายืดก้มหน้า
น้ำหนักเฌอแตมมาข้างหลังตลอดเลยอ่ะมัน
ก้มหน้า
น้ำหนักเฌอแตมไปข้างหลังตลอดพอจะไปข้างหลังตลอดเขาก็จะหงายไงเขาไม่ไปข้างหน้า
เราเขาอยู่ยังไม่ค่อยยอมย่อหัวเข่านะดูยืนขาตาย
โอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้แต่นัตติ๊กนี่
เดี๋ยวเราต้องเรีย
โอ้นัตติ๊กนี่
กรถ
โอ้ย
เรียกรถมารับนาติ๊กหน่อยเอาบอร์ดมาด้วยสิ จะตามเอาบอร์ดมา
พี่เขาบอกว่ายังไงลูกพี่เขาบอกว่าอย่าทิ้งบอร์ด
อย่าทิ้งบอร์ดเราต้องงอเข่าด้วยเนี่ยดูพี่คนนี้งอเข่าไหมงอเรายืดจะแตมยืนขาตายไม่งออ่ะ
เฌอแตมต้องบอกกับตัวเองว่าเฌอแตมทำได้หมูหมูเด็กๆคือถ้าเฌอแตมไม่เชื่อว่าเฌอแตมทำได้อ่ะมันก็จะไม่ได้เฌอแตมต้องเชื่อก่อนว่าเฌอแตมต้องทำได้
เฌอแตมทำได้ไหม
ทำได้
ไป
แล้วพี่ลอยแก้วเป็นไรอะครับเนี่ย
หลับแล้วแน่เลยอ่ะ
พี่ลอยแก้วกี่รอบแล้วครับเนี่ยหลายรอบเลยพี่ลอยแก้วก่อนลอยแก้วหายใจก่อน
พี่รู้ไหมว่าสเก็ตบอร์ดพี่ทับเฌอแตมอ่ะ
ปีนขึ้นไป
เว้ย
โอ้ยเฮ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 ้ย
ไม่เก่งขนาดนั้น
โดนหน้าน้องแล้ว
มันหลุดไปเอง
ฟันเกือบจะหลุด
ไม่ได้
แต่มา
หลุดอ่ะ
เอาไปเฌอแตม
มากันนะเจ๊เร็ว
เอามา ย่อยืดนะ
ไปเลย
ย่อ
ย่อ
ยืด
กดไปข้างหน้านี่ไงหลังกดไปข้างหน้ากดตัวไปข้างหน้า
เนี่ยหงายแล้วมาแล้ว
ย่อด้วย
กดไปข้างหน้าอีก ข้างหลังรับอยู่
โอ้ นาติกนี่แรงดีฮะ
ใช่อันนี้
พ่อโยเยวิ่งไม่ไหวนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โค้งนี้
โอ้ ที่เดิมเลยอ่ะใช่ไหม
คือยังกลัวล้มไปข้างหน้า
ค่ะ
เลยพยายามหงายหลัง่
เออใช
พอหงายหลังมันเลยไม่ทิ้งข้างหน้าแต่ด้วยน้ำหนักอ่ะมันไป
เพราะหงายหลังก็จะไม่ไปใช่ป่ะคะ
ใช่ใช่ต้อง
ความพยายามอยู่ว่า โตอีกฝั่งหนึ่ง
โยกไปข้างหน้า
พุ่งไปข้างหน้าโน้มตัวไปข้างหน้า เฌอแตมทิ้งตัวมาข้างหลังอ่ะสเก็ตบอร์ดมันก็จะไปก่อน
นั่นลูกเราดีกว่า
พี่ลอยแก้วฉิวฉิว
เฮ้ยพี่ลอยแก้วเก่งเลยไหมเฌอแตมดูพี่ลอยแก้วพี่ลอยแก้วย่อยืดย่อยืดตลอดเวลา
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวเฌอแตมก็ทำได้เฌอแตมจำไว้ว่าน้ำหนักตัวมาข้างหน้า
หักไปทางโน้น
ข้างหน้าพุ่งไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านั่นมาหน้า เออ เออเอามาถึงพ่อให้ได้มาถึงพ่อให้ได้พุ่งไปข้างหน้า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 โอ้โห ข้างหน้าย่อตัวย่อตัว เฌอแตมไปที่เฌอแตมไปเนี่ยมันไปจากแรงส่งของนาติ๊กไม่ได้ไปจากย่อยืด
เดี๋ยวรอบต่อไปเฌอแตมคนเดียวไหมลองไม่นาติกกันไหม
ขี่จักรยานดูง่ายกว่าเยอะ
โอ้โหอยากขี่อย่างนี้ไหม
เฮ้ยก็ไม่ง่ายนะเฌอแตมเขายืนนะเห็นไหมเขาไม่ได้นั่งไป
โอ้โหดูดิ โอ้ กลับมาสู่เบสิกเหรอครับเนี่ยฮะ
กลับมาซ้อมแบบเบสิกก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยไปปั๊มอีกนะเรามาอย่างนี้ก่อน
แล้วแก้วถือ
โหเฌอแตมดูสิน้องตัวนิดเดียวเองอ่ะเล่นได้ด้วย
อุ๊ย
อุ้ย
เขาเป็นกระดานเขาไล่มารุโกะ
เออมารุโกะ
วางตรงนี้วางตรงนี้
น่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้
เออ
ดินเฉยๆไม่เป็นไร
กระดานเป็นการ์ตูนตัวมารุโกะมาดูสิ น้องไปแล้ว
โอ้
Go
โอ้โห โอ้โห
พริ้วมากเลยอ่ะ
โอ้โหจักรยาน
แต่พอไปได้นิดนึงเขาจะปล่อยนะ
โหจักรยานก็ซิ่งเซิร์ฟสเก็ตก็ซิ่ง รอบๆเรามีแต่คนซิ่ง
ส่วนเราก็นั่งชิว
<laughs> นั่งชิลแล้วครับ
<laughs> มาชมวิวเหรอคะสนามนี้นะคะมีทั้งสเก็ตนะคะมีทั้งจักรยาน นี่ตีโค้งมานี่ฟ้าวนี่ส่วนทางนี้ก็จะเป็นน้องเล็กจิ๋วว่าขี่อยู่ทางนี้
ได้ไหมคะวันนี้ ไม่ได้
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นหน่อย
ดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหม
เดี๋ยวลองดูอีกไปซ้อมเยอะๆ
ไป สนุกมากเลยนะคะเล่นจนเกือบจะมืดเลยสนามที่นี่นะอากาศก็ดีนะคะแล้วก็มีสนามหลากหลายให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะคะก็ว่างๆก็มาเล่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสเก็ตแม่เห็นมีโรลเลอร์เบลดด้วยจักรยานนะคะวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ